สวัสดีครับทุกคนก็นี่เป็น อี พี สองนะครับสำหรับทำเจ้า GTO เป็น แนว Oldschool นะครับผม อี พี แรกเนี่ยผมทำก็คือถอด ชิ้นส่วนอุปกรณ์ออกหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยน แฮนด์ใส่ไฟหน้าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยาง นะครับในจากที่คลิปที่แล้วที่เห็นไปถ้าใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันต่อเลยแล้วก็ ดูว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับ นี่ด้านท้ายที่ผมไปทำมานะครับตอนแรกเนี่ยมันจะตรง ยาวตั้งแต่นี่แล้วก็ตรงยาวมานี่นะครับอันนี้จะโค้งลงมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นนะครับตรงนี้เป็นที่วางเบาะ อันนี้ต้องผมไปให้ร้านทำเพราะว่าผมเนี่ยมีเครื่องมือไม่ไม่ครบ ก็เลยต้องให้ร้านเขาทำให้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขัดพ่นสี เพื่อไม่ให้มันเป็นสนิม นะครับแล้วก็อันนี้บังโคลนผมวางไว้เฉย มีอันนี้ลองเห็นไหมแค่ลองแบบดูว่ามันเป็นประมาณไหน บังโคลนเนี่ยผมใช้ มันเป็นเหล็กใช้ของบังโคลนหน้าเดิมทำ ซึ่งผมลองเอามาเทียบแล้วเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ขนาดมันก็ พอดีเลย เดี๋ยวเราต้องหาทางเชื่อม น็อตแล้วครับแล้วก็ห้าร้อย เข้าตรงนี้อาจจะต้องตัดบังโคลนเพราะว่ามันยาวไป เพราะว่าเราให้ให้มันอยู่ลักษณะนี้ นะครับแค่ครึ่งล้อสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับก็คือการขัดโครงเพื่อจะพ่นสีดำนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มจะขึ้นสนิมแล้ว จากที่ไปเชื่อมมา เมื่อวานนะครับ จะขึ้นสนิมตรงนี้จะทำให้มันผุเพราะฉะนั้นเราต้องขัด แล้วก็พ่นสีทับลงไป โอเค
Just a minute. Dear, I'll never catch him while I'm this small. Why, curious butterflies.
You mean bread and butterflies?
Oh, yes, of course. I... Hmm?
ที่เราขัดเสร็จแล้วนะครับเอ่อเราขัดแค่นี้เพราะว่าเราจะเอาจุดที่มันเป็นแค่สนิม เพราะเราไม่ได้ขัดทั้งหมดเพราะว่าถ้าขัดทั้งหมดเนี่ย ต้องถอดเครื่องถอดพวกอุปกรณ์ต่างๆซึ่งจะดีกว่ามันจะพ่นได้ทั่วถึงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาแค่ตรงที่เป็นสนิมที่เพิ่งเชื่อมมาใหม่ นะครับเอาแค่นั้นพอ เอาแค่เป็นสีตรงนี้แล้วก็ เดี๋ยวต้องหากระดาษมาปิดตรงนี้กับปิดล้อนะครับเพื่อไม่ให้มันสีมันไปโดน สีใช้เป็นสีกระป๋องเลแลนธรรมดานะครับ มันจะช่วย มันอาจจะไม่ค่อยดีมากนะ แต่ว่ามันช่วยในเรื่องของการสนิมได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพ่นแลกเกอร์เคลือบไปทีหนึ่งนะครับ เพื่อความ ที่มันจะป้องกันได้มากขึ้น โอเค อันนี้เราพ่นไปรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วก็จะพ่นทับอีกรอบหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่ามันเงา แล้วก็กลบสนิมไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรารอแห้งแล้วก็พ่นอีกรอบหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราพ่นสีดำหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลบทั้งสองรอบแล้ว มันก็หนาพอแล้ว เดี๋ยวเราจะพ่นแลกเกอร์เงาต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน งานพ่นสีนะครับ จำไว้เลยว่ามันต้องใจเย็นมากๆนะครับ ถ้าเราไปรีบพ่นตอนที่มันยังไม่แห้งดีเนี่ย ถ้าเราไปรีบพ่นตอนที่มันยังไม่แห้งดีเนี่ย มันจะทำให้สีเยิ้มไหลนะครับ แล้วก็งานจะออกมาไม่ดีต่อให้เป็นงานเล็กงานใหญ่ จะเล็กจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยยังไงก็ต้องใจเย็นนะครับผม รอให้มันแห้งสนิทก่อน แล้วค่อยพ่นรอบสองหรือพ่นแลกเกอร์เงาเข้าไปนะครับ ยังไงต้องรอให้มันแห้งจริงๆก่อน เนี่ยมันยังเงาแวบอยู่ เพราะว่าผมพ่นพ่นเข้าไปค่อนข้างหนา นะครับ ยังไงก็จำไว้เสมอเลยว่าต้องให้มันแห้งสนิทนะครับ เปิดพัดลมเป่าก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้เราพ่นแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะเงา ใช้ได้เลย ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเรารอให้มันแห้งแล้วก็ดึงพวกหนังสือพิมพ์พวกนี้พวกอะไรออก นี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วในการพ่นทับสนิม ตอนนี้เราก็ได้ถังมาแล้วนะครับ เป็นถังสปอร์เตอร์นะครับ เอ่อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผม สั่งถังหยดน้ำมา แต่ว่าทีเนี้ยผมดันไปสั่งร้านผิด ร้านที่สั่งมาเนี่ยมันทำนานมากนะครับ ซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ ยัง ยังไม่เสร็จเลย แล้วก็ผมถามไปทักไปเนี่ยเขาก็ผัดผมตลอดนะครับ ผมก็เลยขอเงินคืน ทีนี้ผมก็เลยไปเจอถังมือสองมา เป็นถังสปอร์เตอร์นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ชอบถังหยดน้ำแหละ แต่ พอดูดูไปดูดูมา รู้สึกว่าสปอร์เตอร์มันสวยดีก็เลย ลองเอาถังสปอร์เตอร์มานะครับ ก็นี่เป็นมือสอง สภาพก็จะเดี๋ยวต้องทำสีใหม่นะครับผม ก็ที่คลิปมันนานเนี่ยก็เพราะว่ารอรอรอตัวถังนี่แหละ ถังน้ำเจ้าถังน้ำมันนี่แหละ มันก็เลยนานครับผม โอเค ตอนนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราดำเนินการทำต่อกันเลยนะครับ ไป ผมได้ทำการใช้ยาสีฟันมาร์กไว้แล้วนะครับ ซึ่งเอายาสีฟันเนี่ยแต้มกับตรงน็อตที่เราจะเจาะนะครับ ผมก็ทำเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีสามจุด จุดนี้นะครับ จุดนี้ผมเพิ่งลบไปเมื่อกี้ตอนนี้ก็เจาะรูสำหรับยึดเบาะเรียบร้อยนะครับ จะมีสามรู ข้างหลังมีสองนะครับ ข้างหน้ามีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันมีสองรูก็คือบนกับล่างนะครับ เอ่อ เห็นได้ว่ารูนี้มันไม่ค่อยตรง เนื่องจากฐานเบาะตรงรูเบาะเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ ก็เลยต้องเจาะประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันใส่ได้แน่นอนสิ่งที่ต้องเปลี่ยนอย่างนะครับก็คือสายน้ำมันนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันสั้นไปนะครับ ถังใหม่เนี่ยก๊อกมันอยู่สูง
Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. I know you send me. I know you send me.
เราทำการทิ้งน้ำมันที่เราแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เอาไปทิ้งก่อนเพื่อที่เผื่อว่าคราบสนิมหรืออะไรเนี่ยมันจะออกมาบ้างนะครับ มันจะได้ไม่ไปอุดตันตามท่อต่างๆ โอเค ไปทิ้งเลย
Life ain't a ding dong. If I could take you up in boom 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 boom.
ครับทรงที่ เสร็จโดยรวมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็คือเราจะต่อสาย เข้ากับ auto lube นะครับแล้วก็ต่อสายถังน้ำมัน แล้วก็เดินระบบไฟ แค่นี้ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วเออแล้วก็อย่างก็คือทำสี บังโคลนกับ ถังน้ำมันนะครับต้องทำสีใหม่ สภาพโดยรวม จัดทรงก็ประมาณนี้นะครับนี่เราทำการ ต่อสาย กับ ไปถังน้ำมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำท่อ auto lube แล้วก็ทำที่ใส่ auto lube ตรงนี้นะครับ โอเค
Life could be a dream. Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Now every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to.
นี้ ที่ใส่แบตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำที่ใส่แบตใหม่เพราะว่าแบบนี้มันจะไม่ค่อยสวยเดี๋ยวทำหาแบบว่าดูก่อนอาจจะทำเป็นเหล็กตีขึ้นมาแล้วก็คุมแบตไปเลย นะครับแต่อันนี้วางนี้ไปก่อนเดี๋ยวเราทำการติดกระปุก auto lube ก่อน
Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, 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 Paul, Jacques, O, Tam, Am, Am, Am.